สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวกันต่อนะคะ ก่อนไปรับชมข่าวสาร ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดทุกข่าวสารค่ะ ความคืบหน้าล่าสุด บทความจากท่านทนายนิทัศน์ ท่านได้เขียนไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ สมการที่ สิบเอ็ด คนที่ไม่ได้พาน้องไป ใช่ว่าไม่รู้เห็น จากสมการที่ สิบ เห็นชัดเจนว่า สองพี่น้องชายและหญิง ได้เดินทางออกไปจากหมู่บ้าน ก่อนน้องหาย ดังนั้นเมื่อถอดสมการแล้ว จึงฟันธงได้ว่า ไม่ได้พาน้องไป หรือมีน้องไปด้วย แต่อย่างใด แต่เมื่อพิจารณาว่า เหตุใดในวันนั้น จึงได้ไปที่จังหวัดใกล้บ้าน และเปิดบัญชีธนาคาร เพื่ออะไร หรือรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ก่อนที่คนเราจะไปธนาคาร เปิดบัญชี ปกติต้องมีจุดมุ่งหมาย หรือความจำเป็นอะไรสักอย่าง โดยเฉพาะถ้าต้องเปิดถึงสองหรือสามบัญชีนั้น ย่อมแสดงเห็นได้ว่า เหมือนจะรู้ว่าในวันนั้นจะต้องมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น และจะต้องมีบัญชีธนาคารไว้รองรับอะไรสักอย่าง ต่อมาบัญชีดังกล่าวก็นำมาใช้ในภารกิจนี้จริงๆ ดังนั้นจึงเป็นที่สงสัยว่า คืนวันที่สิบ ตามที่มีข่าวว่าได้มีการประชุมตัดสินใจในกลุ่มพี่น้องหลายบ้านว่า ทางเลือกที่ดีที่สุดที่จะหาเงินมาเคลียร์ปัญหาต่างๆ ที่กำลังถาโถมเข้ามาอย่างแรง อันเกิดจากการไปก่อหนี้สินก้อนใหญ่ จึงจำต้องสร้างนิยายเด็กหายขึ้นมา จึงมีการแบ่งหน้าที่กันทำ โดยบางคนไปตัดหญ้า บางคนไปดูหนูที่ต่างอำเภอ และเลยไปเปิดบัญชี บางคนไปไถนา บางคนไปสวน โดยอีกสองคนไม่รู้เห็นอะไรกับเขาเลย เพราะทุกคนกลัวความปากโป้ง หรือพลังปากของเขานั่นเอง แถมตัวเขาก็ไม่ชอบการกระทำของคนบางคน ที่มีอาชีพทำน้อย รวยนาน หรือที่โบราณว่า พวกรวยทางลัด เลยชอบพูดทำนองขู่ว่า กูจะบอกตำรวจว่าพวกมึงทำอะไร ไก่ครับไก่ เป็นอาชีพเสริม แต่พอมีกำไร โดยการเอารถมอเตอร์ไซค์ทำที่พ่วงข้างๆ เพื่อตระเวนขายตามหมู่บ้าน ขายแบบใจดี มีแถม ถ้าเป็นลูกค้าประจำ พร้อมกับรับจ้างกรีดยาง เฝ้าสวน เป็นคนขยัน แต่ปากไว และไม่ยุ่งกับสิ่งดำๆนี้ คือข้อดีและข้อเสีย ของชายวัยกลางคน ที่อายุก็ไม่น้อย แต่มองไม่เห็นอนาคตของครอบครัวชัดเจน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา ปัญหาของเขาคือ ปากไวใจร้อน พูดไม่คิด แถมชอบพูดขู่ และเกลียดอาชีพบางอย่าง จึงเข้าทางขบวนการดังกล่าว ที่เกรงว่า สักวัน ชายคนนี้จะนำความจิบหายมาสู่อาชีพของพวกเขา ทุกท่านรับรู้ไว้ด้วยนะครับ จากที่ไม่เป็นเป้าหมาย แต่เมื่อไม่อยู่แบบเงียบๆ ไม่เจียมเนื้อเจียมตัว ชอบให้ข่าว ทั้งที่ตัวเองไม่มีอะไร ให้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้เลย แต่เมื่อทุกอย่างบานปลาย เด็กเดินไปตายเองไม่ได้ จึงโยนข้อหาให้เพื่อปิดปากซะ ตามคำสั่งของใครบางคน ผลสอบจึงพุ่งเป้าไปยังเขาคนนั้น เห็นได้จากบางสิ่งบางอย่าง ควรสอบก็ไม่สอบ หรือสอบไม่ชัดเจน คนที่สงสัยก็หายสงสัยไปเฉย และทุกคนคิดว่าเมื่อเขาตกเป็นผู้ต้องหาแล้ว สังคมจะทอดทิ้ง แต่ไปกันใหญ่ สังคมที่เฝ้ามอง ตั้งแต่วันที่ถูกโยนความผิดให้ จนถึงวันตกเป็นผู้ต้องหา ทำให้เขายิ่งดัง ยิ่งรวย แต่เพราะนิสัยส่วนตัวบางอย่าง จึงทำให้มิตรที่เคยรักใคร่กลายเป็นศัตรู ถ้าแก้สิ่งนี้ได้ ตามที่ผู้ใหญ่แนะนำ เส้นทางสุดท้ายเขาจะรุ่งโรจน์ และท้ายสุดคดีนี้ยกฟ้องชัวร์ ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ บทความดีๆของท่านทนายนิทัศน์ด้วยนะคะ ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ